เมื่อลูกไปเรียนหรือลูกตัดสินใจที่จะทำอะไรต่างๆ แน่นอนว่าผู้ปกครองห่วง
ถ้าเกิดห่วงเกินไปมันก็ต้องมีอึดอัดกันบ้างเนาะ
ห่วงไหมคะห่วงเพราะเรื่องการคบเพื่อน
อืม
ถ้าความคาดหวังลูกเองก็รู้อยู่แล้วว่าทำไมเขาถึงคาดหวังเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเหตุผลที่เขาคาดหวังมีอะไรเพราะว่าแต่ละบ้านก็จะมีเรื่องราวที่แตกกันทำไมถึงต้องมากดดันเราขนาดนี้
เออๆ
คุณแม่ลองมาทำเหมือนเราไหม
เราไม่เห็นด้วยคือลูกไม่มีประสบการณ์อะเนาะ
อืม
ให้เขาได้คิดว่าถ้าเกิดว่ายังดันทุรังไปเนี่ย
มีอารมณ์ไหมครับ
มันก็ต้องมีบ้าง
เอ๊ยเนาะมันต้องมีขู่สัก
ก็ต้องมีสักหน่อย
มันก็ต้องมีบ้าง
หน่อย
อย่างบางทีเราก็ไม่เข้าใจเนาะไม่เข้าใจทำไมผู้ปกครองถึงแบบคิดแบบนั้นหรือว่าคิดว่าเราจะทำอะไรไม่ดีแต่จริงๆเราไม่ได้มีเจตนาจะทำอะไรไม่ดีเลย
เชื่อฟัง พ่อกับแม่บ้างนะ